สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ เด็กมันชอบออกคอก <laughs> ทำอะไรภู ไม่เข้าคอก ออกบ่อยนะเราวันนี้ ออกทั้งวัน ไปไหน มันร้อน ไปเข้าคอกไป ไปไปไปเข้าคอกไป มันร้อนแดด ไปไหนนะ โห ถังน้ำสีฟ้าไม่ใช่ฝีมือน้องภูเหรอ ใช่ไหม ฝีมือน้องภูแน่เลยอะ อ้าว ไม่ยอมเข้าคอกแล้วค่ะ <laughs> อ๋อ ผมอยากออกมาเล่นข้างนอก ไม่ชอบอยู่ในคอกแล้วนะคะ ง่วงเหรอ ง่วงทำไมไม่นอน ง่วงก็นอนดิครับ เฮ้ย อย่าทำเตียงนะ โห ไป อย่านะ เอา ฮะ เฮ้อ เฮ้อ อะ เอา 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 พาไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> โอ้ สบายใจเลยทีนี้ ไม่เข้าคอกเลย โห ดูอันนี้ฝีมือใคร ฝีมือพี่น้ำฝนนั่นนี่ จะขุดเสาออกแล้ว อันแน่ อ๋อ จะมาอยู่บ้านหลังใหม่แล้ว <laughs> อ๋อ มีการเตะขาหลัง จะมาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วเหรอ ยังทำไม่เสร็จครับ เดี๋ยวมีคอกก่อน เดี๋ยวได้อยู่แน่นอน เดี๋ยวทำคอกเสร็จเดี๋ยวได้อยู่บ้านหลังใหม่แน่นอน โอ้โห โอ้โห ไอเด็กอ้วน เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้โต๊ะโต๊ะเก้าอี้พังหมดแล้วนะ <laughs> เขาไม่อยากเข้าไปแล้ว โอ้ยจะมาอยู่บ้านตัวเอง อ่ะไปแล้วค่ะ ไปนู่นแล้ว ไก่ด้วยนะรูปมันไก่ด้วยนะ <laughs>
นักสำรวจ
นักสำรวจ บริเวณก่อน นี่ผมจะอยู่ตรงนี้ครับน้องภูบอก ผมจะอยู่ตรงนี้ครับผม แหมทำไมวันนี้ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อหน่อย
<laughs> ไม่ดื้อน้อย
ไล่บินตอนนี้
โอ้พี่กรณ์ไล่อย่างเดียวเลยใช่ไหมวันนี้
ไล่
ไล่เข้าคอกอย่างเดียว เยอะอะไรครับ อันนี้ช่างก็ไม่ได้มาทำงาน ดูทำดูทำดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> อะดุกดิกดุกดิกอะแย่ก้นแย่ก้นคนหน่อยเร็ว <laughs> นี่ไงเตียงที่น้องภูชอบคือแน่แน่แน่ อย่าทำนะ ขึ้นได้อยู่แต่ว่าทำไม่ได้เดี๋ยวขาเตียงมันจะหัก ไปละไปแล้วพี่กวาน คาดหักแล้ว เยอะ <laughs> จะไปกวดไป <laughs> โอ้ยโอ้ย เยอะเยอะ อุ้ย เอามาเอามา เหยียบ เข้า เท้าเด้อเจ็บเท้า แหมไม่อยากเข้าคอก มีแต่อะไรโอ้โหบาดขาด้วยนะ อุ้ย ทำไมช้างตัวนี้มันพังทุกอย่างเลย โอ้ยน้องภูเป็นช้างพายนะไม่ใช่ช้างพัง เย้มันจะเป็นแผลนั่นน่ะเหล็กนั่นน่ะ เหล็กนั่นน่ะมันจะเป็นแผลด้วยนะ แม่ ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย จุกจิกจุกจิกจุกจิกโอ้โหขาหลังขาหลัง นักเลงขาหลัง นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น เยอะสายไฟ มิกสายไฟ มิกสายไฟสายไฟผู้ <laughs> โอ้ย ผู้เงินแหม เร็วอีหลี โอ้ย
ไม่
ไปแล้ว
เหลือ
โอ้ยสายไฟใหญ่ด้วยพี่ขวัญ อันนั้นมันสายไฟบ้านเลยนั่นน่ะ ไปรัดมา จากฝั่งนู้น เยอะเด็กตัวนี้นะ อ้าวถูรถแล้วไปรัดมาด้วยพี่ขวัญไม่ได้แล้วนี่ ไปดึงสายไฟใหญ่ไม่ได้แล้วนี่ อ๋ออยากขึ้นรถ อยากขึ้นรถหกล้อเหรอ ขึ้นไหม จะพาขึ้น ไปเที่ยวบ้าน โอ้โอ้มีความพยายาม เอา อ่ะกินเลย เอาสนุกแล้วทีนี้นะ แดดร้อนก็ไม่หวั่นนะคะ ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบอยู่ในร่มแล้วนะคะ ชอบออกข้างนอกแล้ว นี่มาหากินเองเลยไหมล่ะ หากินหญ้าเองเลย สบายใจเลย ไปพี่ควานเอาออกไปผูกข้างนอก <laughs> น้องภูชอบแบบอิสระ ไม่ชอบแบบว่า ให้มาแบบว่าให้อยู่ในคอก เขาต้องการแบบว่าต้องการอิสระ ต้องการอิสระนะคะ โอ้กินหญ้าก็เก่ง ไม่ต้องกินนมแล้วน้องภู ไม่ต้องกินนมแล้ว กินหญ้าเลย <laughs> เลี้ยงง่ายแล้วทีนี้ <laughs> บ่ต้องกินนมแม่แล้ว บ่กินหอดแม่ใบเฟิร์นแล้วนะคะ ออกมาข้างนอกแล้ว อยากไปเที่ยวหรือเปล่า น้องภูอยากไปเที่ยวหรือเปล่า แหมชอบรถหกล้อ เดี๋ยวปล่อยเล่นสักพักเดี๋ยวให้พี่ควานพาเข้าคอกไม่ได้หรอก อันตราย สายไฟ นั่นแม่เตะโซ่แล้วนี่ เตะโซ่เรียกแล้ว สายไฟอะไรเยอะแยะเลย เพราะว่าน้องภูจะจัดการหมด โอ้มันคือหมากินหญ้าเนาะ อุ้ย โอ้กินหญ้าเฉยเลยอ่ะ อารมณ์ดีด้วยดูหูนะคะ ดูหูก็รู้ แน่ โอ้ยตายตายตาย น้องภูชอบแบบนี้ชอบแบบอิสระ <laughs> ชอบอิสระ น้องภูชอบอิสระนะคะ ไม่ชอบแบบว่า ไม่ชอบแบบโดนกักขังหรือเปล่า <laughs> ยืนกินหญ้าตากแดดสบายใจเฉยเลยนะคะ ตอนนี้ น่าจะเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายโมง <laughs> รุ่นนี้ไม่ต้องใช้โซ่หรอกไม่ไปไหนหรอกหญ้าอร่อยแล้วตรงนี้ พอหญ้านมได้เลยละภูเอ้ย หากินหญ้าตามลำพังเลย เลี้ยงง่ายแล้วน้องภู สไตล์เหมือนคุณป้า เหมือนพี่น้ำฝนค่ะ เขาจะชอบกินหญ้าแบบนี้ โอ้เลี้ยงช้างเด็ก <laughs> ให้แบบว่าให้อยู่ในคอกอยู่ในร่ม น้องภูไม่ชอบนะคะ น้องภูชอบออกมาแบบ มาเดินเล่น เดินกินหญ้า โอ้ยเนาะ โอ้อร่อยไหมครับ โอ้ทั้งกินทั้งตาจะหลับนะคะตอนนี้อย่ามานอนตรงนี้เด้อ
ตอนนี้ไม่เอาอุ้ม
<laughs> ไม่ได้อุ้มกลับไปหาแม่ใบเฟิร์นนะทั้งกินทั้งตาจะหลับนะคะตอนนี้ไม่ได้อุ้มเข้าหาแม่ใบเฟิร์นเด้อน้องภู <laughs> อย่านอนนะครับ ไปหาที่พึ่งแล้ว แอบมาหาหนูแล้ว อะไรครับ แม่ เนี่ยเห็นรถน้องแล้วน่ะ เห็นรถน้องแล้วน่ะ ปะ ไปแล้วเดินกินหญ้าตามสบายแล้ว อย่าดึงสายไฟก็พอด้วยภู เอ้าเฉยเลยทีนี้น่ะ ไปไหนครับ เข้ามาในบ้านแล้ว มี <laughs> มาไม่เอาไม่เอาไม่เอาภูมาฝั่งนี้มา แน่แน่แน่เอาอะไรนะ เอาอะไรนะมา มาเลยมาเลย โอ้ยดูพังไม่ใช่เลยอ้าวกระปุกอะไรนะ มาออกเด้อ โอ้ย <laughs> รถน้องรถน้อง รถน้องพังหมดแล้วโอ้ยรถพี่พังหมดแล้วไม่ใช่รถน้อง โอ้ยแตกหมดแล้วตายแล้ว รถพี่พังหมดแล้วภูเงินเอ้ย ดุ้งดิ้ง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  ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง <laughs> ไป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 ไม่เอาไม่เอาเยอะมันจะพังของน้องหมดแล้วนะ โอ้ยโอ้ย ไปไปเข้าไปลาแม่แม่ก่อนเลยฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ไปแล้ว <laughs> ไปไหนนะ <laughs> เอามัดเลยเอาไป <laughs> อย่าแกล้งผมบอกพี่ควานแล้ว อย่าแกล้งผม ไปไหน ไปไหนแล้ว ไปเข้าคอกไป ไป ไปเข้าคอกไป ว้าว โอ้โห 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 ค่ะนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ